หกทางออกนะคะสำหรับคนที่ลง KETA ลงยังไงก็ไม่ผ่านนะคะมาดามก็ทำคลิปนี้มาตอบคำถามให้อีกครั้งนะเอาเป็นว่านะคะสิ่งที่มาดามจะบอกอันนี้มันมีทั้งคนที่ทำแบบนี้แล้วผ่านและก็เช่นกันค่ะมันมีที่คนนะคะทำแบบนี้นะคะและก็ไม่ผ่านดังนั้นการลง KETA นะคะไม่ว่าจะยังไงทุกกรณีนะคะจะอยู่บนพื้นฐานของความเสี่ยงใครพร้อมเสี่ยงใครอยากเลือกใช้วิธีแบบนี้ก็ทำส่วนใครไม่พร้อมเสี่ยงนะคะก็ไม่ต้องลงนะคะย้ำอยู่ตลอดเวลาค่ะอ่ะมาฟังกันค่ะทางเลือกที่หนึ่งนะคะหนึ่งเลยนะคะถ้า KETA เนี่ยมันนะคะลงไปแล้วมันไม่ผ่านและมันบล็อกนะคะในกรณีที่มันบล็อกแล้วเนี่ยจะต้องทำแบบไหนคุณนะคะก็ต้องรอจนกว่ามันจะปลดบล็อกค่ะรอหลังนะคะหกเดือนไปค่ะคือในหกเดือนเนี่ยมันจะจะจำกัดนะคะว่าไม่เกินสามครั้งในหกเดือนก็คือรอจนกว่ามันจะปลดบล็อกนับจากครั้งแรกหลังผลออกนะคะถ้าปลดล็อกแล้วค่อยวนกลับมาลงใหม่นะคะมันก็มีคนที่วนกลับมาลงเนี่ยแล้วผ่านก็มีจริงๆค่ะข้อที่สองค่ะคือ บางคนไม่รอไปค่ะทำพาสปอร์ตมาใหม่นะคะบางคนเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนสกุลบางคนไม่เปลี่ยนนะคะไม่เปลี่ยนแค่ไปทำพาสปอร์ตมาใหม่มันจะได้เลขพาสใหม่แล้วก็เอามาลงค่ะมันมีคนผ่านจริงค่ะในกรณีแบบนี้และก็เช่นกันค่ะมีคนที่ไม่ผ่านก็เช่นกันนะคะดังนั้น <laughs> ไม่พร้อมเสี่ยงนะคะไม่ต้องทำนะคะอ่ะข้อที่สามค่ะก็คือการยื่นวีซ่าค่ะแต่วีซ่าท่องเที่ยวเนี่ยเป็นอะไรที่ผ่านยากนะคะผ่านยากเพราะต้องดูทั้ง statement หน้าที่การงานการเงินนะคะส่วนใครที่อยากจะยื่นจริงๆนะคะเมื่อมันลงไม่ผ่านแล้วถ้าเกิดว่าคุณมีแฟนเกาหลีคุณก็ขอเขาจดทะเบียนสมรสค่ะมีใบสมรสแล้วก็มายื่นตัว ซี สาม ส่วนถ้าเกิดว่าไม่ได้มีทะเบียนสมรสแล้วอยากยื่นเป็นวีซ่าอย่างอื่นนะอ่ะก็ต้องไปดู statement นะคะหน้าที่การงานการเงินถ้ามันโอเคและพร้อมที่จะยื่นอยากลองเสี่ยงก็ค่อยยื่นนะคะข้อที่สี่ค่ะอ่ะแล้วทำแบบไหนอีกคะคุณนะคะอยากไปเกาหลีจริงๆแต่ว่าบางคนอยากไปทำงานเลยเนี่ยคุณก็ไปสอบเลยค่ะสอบมากับกรมแรงงานด้วยระบบ อี พี เอส อี เก้า นะคะมันก็ต้องดูตามคุณสมบัติคุณวุฒิอีกนะคะในการที่จะไปสอบอ่าแน่นอนค่ะมันก็ต้องมีการรอนานนะคะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นไปติดตามเพจ อี พี เอส Thailand นะคะอันนี้มาดามไม่ได้รับทำนะห้าค่ะก็คือรอเกาหลีนะคะจนกว่าเขาจะเปิดระบบฟรีวีซ่าค่ะคือไม่ต้องลง KETA เลยนะคะกลับไปใช้ระบบเดิมตั้งต้นคือมีแค่พาสลองบินได้เลยแต่ตอนนี้นะคะยังไม่มีกฎแบบนั้นนะตอนนี้ก็คือยังต้องลงอยู่แต่มาดามพูดถึงเผื่ออนาคตนะคะคุณก็รอไปค่ะข้อหกค่ะข้อนี้สำคัญมาก เมื่อลงยังไงมันก็ไม่ผ่านแล้วนะคะมาดามก็แนะนำเลยค่ะตัดใจค่ะตัดใจเลยนะคะไม่ไปแล้วเกาหลีไปเที่ยวประเทศอื่นดีกว่าค่ะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่อยากจะบอกพี่น้องคนไทยทุกคนเลยนะว่าถ้าลงยังไงมันก็ไม่ผ่านสุดท้ายแล้วก็คือไม่ไปแล้วค่ะเปลี่ยนใจเลยค่ะไปเที่ยวประเทศอื่นที่มันอาจจะเข้าง่ายกว่านี้นะคะอาจจะเป็นญี่ปุ่นหรือที่ไหนก็ได้ในแถบเอเชียเนาะเอาเป็นว่าสิ่งนี้มาดามรวบรวมมาให้ใครอยากให้มาดามลงให้แถมฟรีคอร์สทริปท่องเที่ยวทักไปโปรไฟล์ได้เลยค่ะ